สิบ ผู้เล่นอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่สุด สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Talk ครับวันนี้ครับผมจะมาพูดถึง สิบ นักเตะชาติผู้ดีที่มีค่าตัวแพงที่สุดครับ เราครับต่างรู้กันดีครับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเป็นที่ให้ความสนใจกับคนทั้งโลกครับ แล้วก็น่าจะเป็นลีกชั้นนำอันดับหนึ่งครับที่คนสนใจครับ แข้งอังกฤษครับถ้าหากซื้อขายกันในประเทศเนี่ยจะมีมูลค่ามหาศาลเลยครับ ถ้าเป็นอังกฤษเล่นอยู่ในเกาะอังกฤษ แล้วก็ย้ายไปในทีมที่อยู่ในเกาะอังกฤษด้วยกันเนี่ยแพงมากๆครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของชาติอังกฤษครับ ไม่ว่าจะย้ายไปทีมนอกประเทศหรือในประเทศก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยครับ เราไปดูกันครับว่ามีใครกันบ้างครับ อันดับที่ สิบ ครับ จอร์น สโตนครับ ย้ายจากเอเวอร์ตันมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบหก ครับ ด้วยมูลค่าโดยรวมนะครับ ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับ อันนี้รวม add-on ทุกอย่างแล้วนะครับ อันดับที่ เก้า ครับ เบนชิลเวลล์ครับ จากเลสเตอร์ซิตี้มาเชลซีครับ ค่าตัวเพียวๆ ไม่รวม add-on นะครับ ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันดับที่ แปด ครับ เมสันเมาท์หรือเมสันเหมาเนี่ยเองนะครับ อดีตเจ้าชายแห่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ ย้ายข้ามฟากมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวรวมๆ หกสิบ ล้านปอนด์ครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ โดมินิค โซลันกี้ครับ อันนี้เนี่ยเพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะที่ย้ายจากบอร์นมัธนะครับ ไปสู่ทัพไก่เดือยทองครับ ไปแทนที่แฮร์รี่เคนนะครับ ไปไล่ล่าความสำเร็จ ราคาเนี่ยสูงถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับ อันดับที่ หก ครับ เจดอน ซานโชครับ เจดอนขอโทษแล้วซานโชก็ได้จะเรียกชื่อนี้ก็ได้นะ เห็นแบบนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าชายคนนี้คือชายที่ค่าตัวมหาศาลครับ แล้วก็แพงอันดับต้นๆของเกาะอังกฤษเลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยราคา เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ครับ ที่ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ อันดับที่ ห้า ครับ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ครับ นี่คือกองหลังที่แพงที่สุดคนหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าแมนยูเนี่ยเลือกที่จะทุ่มเงินกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงเขามาทำคอนเทนต์ให้ไม่ใช่มาเสริมทัพในปี สองพันสิบเก้า ครับ จากเลสเตอร์ซิตี้เนาะ และอันดับที่ สี่ ครับ นั่นก็คือแฮร์รี่ เคนนั่นเองนะครับ ที่ย้ายไปหาความสำเร็จที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ แต่ก็แห้วนะปีแรกไม่ได้แชมป์อะไรเลยครับ ค่าตัวที่พี่เสือจ่ายไปเนี่ยก็ไม่มากไม่น้อยครับ ก็รวมทุกอย่าง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ครับ เงินต้นเนี่ย แปดสิบหก ล้านนะ ไม่ธรรมดาครับ ชายคนนี้ครับ ต่อมาครับ อันดับที่ สาม ครับ จู๊ด เบลลิงแฮมครับ ย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปเรอัลมาดริดครับ ซึ่งราคาค่าตัวเนี่ยก็ฟันไปเหนาะๆ แปดสิบแปด ล้านนะครับ รวม add-on อีก ยี่สิบหก นะ ซึ่งราคานี้เนี่ยมาดริดจ่ายไหวอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทีมที่ร่ำรวย มากๆทีมหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย เงินหมุนเนี่ยมากมากแน่นอนครับ อันดับที่สองครับ ขุนแผนแมนเชสเตอร์ครับ แจ็ค กรีลิชนั่นเองครับ ย้ายจากแอสตันวิลล่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์มาสู่ทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เรียกได้ว่าเวลานั้นเนี่ยเป็นที่ฮือฮาเลยนะ เพราะว่า หนึ่งร้อย ล้านน่ะมาพร้อมกับความคาดหวังเลยครับ และอันดับที่หนึ่งครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากเดแคลน ไรซ์ครับ ที่ย้ายมาสู่ทัพปืนใหญ่ในปีล่าสุดเนี่ยครับ โอ้โห จากเวสต์แฮมนะ ด้วยราคาค่าตัวครับ เงินต้นนะ หนึ่งร้อยห้า ล้านครับ นี่ไม่รวม add-on แต่อย่างใดเลยครับ โอ้โห เรียกว่านี่คือสุดยอดผู้เล่นที่ค่าตัวแพงที่สุดในเกาะอังกฤษครับ เป็นไงกันบ้างครับ มีดีลไหนที่คุณคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ